สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเหรียญสิบบาท เหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อันนี้เหรียญห้าบาท มารีวิวให้ปีพศเดียวกันแต่ว่าเหรียญห้าบาทกับเหรียญสิบบาทเด้อพี่น้อง เหรียญห้าสิบตังค์กับเหรียญบาทป้าเดือนยังหาบ่ทันเห็นกับเหรียญสลึง คันหาเห็นแล้วป้าเดือนสิมารีวิวให้เบิ่งใหม่อีกเด้อพี่น้องเด้อ ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้าพี่น้อง เหรียญสะสมหายาก ผู้ใดมีก็หาเก็บไว้เด้อ อีกจักหน่อยสิบ่มีให้เราเห็นแล้วพี่น้อง เพิ่นสิเก็บเข้าคลังเบิด อีกจักหน่อยก็บ่มีแล้ว อันนี้ก็พอหาได้อยู่ช่วงนี้ เพราะว่าป้าเดือนหามาจากที่เงินทอนแหน่ เขาเจ้าก็เก็บไว้ให้ป้าเดือนไปแลกเอาแหน่จั่งซี้แหมพี่น้อง บ่ได้ซื้อได้ขายดอก เก็บได้เขาเจ้าก็เอามาให้ป้าเดือน ป้าเดือนก็เอาอั่นแบงก์ไปให้เพิ่น เพิ่นเอามาแลก เอาเหรียญมาแลกแบงก์ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ร้านค้าเพิ่นเก็บไว้ให้ เหรียญสิบบาท ประเทศไทย อันนี้ก็เหรียญผ่านการใช้งานแล้วเด้อพี่น้อง เหรียญผ่านการใช้งานแล้ว บ่แม่นเหรียญใหม่กิ๊กๆเด้ เหรียญใหม่กิ๊กๆป้าเดือนยังบ่ทันได้อยู่ ได้แต่เหรียญผ่านการใช้งานแล้ว ป้าเดือนก็ได้มาหลายเหรียญอยู่พี่น้อง ได้มาหลายเหรียญเอามาไว้ถ้ารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง คันหาเหรียญนั่นห้าสิบตังค์เหรียญบาท ปีเดียวกันได้ป้าเดือนสิเอามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนเห็นตั้งแต่ปีได้เท่านี้ ห้าบาท นี่ห้าบาทเบิ่งวัดงามงาม วัดเบญจมบพิตร วัดเบญจมบพิตรเบิ่งกระเบื้องพี่น้อง นี่เขาเจ้าขีดกระเบื้องร่องลึกลึกเบิ่ง ขีดกระเบื้องร่องลึก เห็นชัดเจนดีคือหยัง คันเป็นพุ่มเป็นพุ่มมันคือสิแม่นต้นดอกไม้เนาะ แต่ว่าวัดอันนี้ป้าเดือนบ่เคยเห็นดอกบ่เคยไปจักเที่ย ได้ยินแต่ชื่อพี่น้อง คันมีโอกาสป้าเดือนสิไปเบิ่งอยู่ป้าเดือนอยากเห็นอยู่ อยากไปเบิ่งคือกันกับอยู่ในเหรียญว่าซั้น อยากเห็นอยู่ป้าเดือนก็บ่เคยเห็นจักเที่ย มีแต่เบิ่งแต่ในเหรียญนี่ล่ะ ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง ปีพศสี่สิบเก้า อันนี้ก็เหรียญสิบ อันนี้ก็ปีพศสี่สิบเก้าคือกันพี่น้อง เหรียญสิบบาท ป้าเดือนมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะ แต่ว่าข้างหน้าเหรียญสิบบ่คือกันกับเหรียญอันนี้เด้ คนละ คนละอย่าง ปีเดียวกันอยู่แต่ว่าเหรียญห้าเขาเจ้าสิเฮ็ดวัดเบญจมบพิตรเนาะ แต่ว่าเหรียญสิบเขาเจ้าสิเฮ็ดอั่น อันเป็นคนละแนวพี่น้อง อันนี้วัดอิหยังบุป้าเดือนก็ลืมชื่อ ขอโทษขออภัยเด้อ บางเรื่องอัน ลืม ลืมชื่อวัดพี่น้อง คันผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์เด้อ วัดอิหยังมาบอกป้าเดือนแหน่ ป้าเดือนบ่รู้จัก คันบ่ซั้นป้าเดือนก็สิไปหาเบิ่งใน ในคลิปเขาเจ้าเนาะ ป้าเดือนบ่ได้ไปเปิดเบิ่งคลิปเขาเจ้า ป้าเดือนเลยบ่รู้ ป้าเดือนก็บ่ค่อยรู้ปานใด เรื่องกับวัดกับวาก็ได้พี่น้องเอ้ย เดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยกราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังดอกมารีวิวเหรียญให้เบิ่ง คันพี่น้องอันนั้นก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเราเบิ่ง ผู้ใดอั่นเหรียญใหม่ใหม่ก็เก็บไว้ เขาจะมีราคาไปข้างหน้า ก็ผู้ใดอยากขายก็สิได้ขาย ผู้ใดอั่นบ่ขายก็เก็บไว้คือของป้าเดือนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อ ขอบคุณหลายๆ กดไลก์กดแชร์ก็ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ